สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 23 เดือนพฤศจิกายนสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการการรายงานข่าวสารเศรษฐกิจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้น แล้วก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างหรือจะเป็นการสแกน QR Code เพื่อเข้ากลุ่มก็ได้นะครับ สวัสดีนักลงทุนครับสำหรับข่าวเศรษฐกิจนะครับต่ออีกช่วงหนึ่งเราอยู่กันที่ทวีปเอเชียครับทุกท่านสำนักข่าว TNN World มีการรายงานมานะครับกับประเทศไต้หวันครับนักลงทุน ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินนะครับทุกท่านและก็พรรครัฐบาลเนี่ยไม่อาจจะก้าวผ่านสู่การประกาศเอกราชอย่างเป็นทางการของไต้หวันสำนักข่าว South China Morning Post รายงานถึงเรื่องราวความตึงเครียดระหว่างไต้หวันและก็จีนโดยระบุว่าไต้หวันไม่กล้าล้ำเส้นแดงเพื่อก้าวสู่การประกาศอิสรภาพของเกาะแห่งนี้ ความตึงเครียดระหว่างจีนไต้หวันนะครับเริ่มชัดเจนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาในการประชุมสุดยอดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐและก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะครับผู้นำจีนเนี่ยเตือนถึงผลเลวร้ายหากไต้หวันข้ามเส้นแดงและก็ประกาศอิสรภาพของทางไต้หวันสีจิ้นผิงกล่าวว่าจีนเนี่ยจะอดทนและก็แสวงหาการรวมชาติอย่างสันติโดยความจริงใจแต่ว่าหากกองกำลังแบ่งแยกดินแดนเพื่อเอกราชของไต้หวันก่อกวนหรือแม้แต่ข้ามเส้นแดงจีนก็คงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะใช้มาตรการที่รุนแรงครับ พวกเขาเหมือนกับไข่ที่พยายามกระแทกหินและเป็นมดที่พยายามจะเขย่าต้นไม้ใหญ่แน่นอนว่ามันไม่มีทางสำเร็จเจ้าลี่เจี้ยนนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวหลังจากนั้นไม่กี่วันโดยอธิบายถึงความพยายามการแบ่งแยกดินแดนบนเกาะไต้หวัน สถานะระหว่างประเทศของไต้หวันนะครับได้กลายเป็นหนึ่งในความขัดแย้งสำคัญไม่เพียงระหว่างจีนและก็ไต้หวันแต่ยังรวมถึงสหรัฐด้วยเนื่องจากสหรัฐนะครับกำลังพัฒนาความสัมพันธ์กับไต้หวันจีนก็เลยไม่ค่อยจะพึงพอใจเท่าไหร่ผู้สังเกตการณ์ในไต้หวันกล่าวว่ามีสาเหตุบางอย่างที่ทำให้จีนกังวลน้อยลงเกี่ยวกับการประกาศเอกราชของไต้หวันเนื่องจากกระแสลมทางการเมืองในไต้หวันเนี่ยเอื้อต่อสภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันและก็มีที่ว่างเพียงน้อยนิดสำหรับฝ่ายแนวคิดสุดขั้วในการพยายามสร้างชาติไต้หวันอิสรภาพนะครับเป็นนโยบายหลักของพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าของไต้หวันหรือว่า DPP มาช้านานแล้วโดยไช่อิงเหวินเข้าดำรงตำแหน่งเมื่อปี 2016 และก็เป็นประธานาธิบดีที่ได้รับการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยของไต้หวันทั้งนี้นะครับในปี 1999 ทางพรรคเนี่ยมีมติรองรับนะครับโดยระบุว่าไต้หวันเนี่ยเป็นประเทศอธิปไตยและการเปลี่ยนแปลงใดๆต่อสถานะที่เป็นอยู่จะต้องถูกตัดสินโดยผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวไต้หวันผ่านการลงประชามติยืนยันจุดยืนของพรรค DPP ว่าไต้หวันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสาธารณรัฐประชาชนจีนแต่จะพยายามสร้างความสัมพันธ์ฉันมิตรกับจีนในฐานะสองประเทศที่แยกจากกัน นับตั้งแต่ขึ้นสู่อำนาจผู้นำไช่นะครับปฏิเสธที่จะยอมรับหลักการจีนเดียว ซึ่งจีนมองว่าเป็นรากฐานสำหรับการแลกเปลี่ยน แต่ไช่ก็ยังไม่ได้นะครับประกาศอิสรภาพของเกาะแห่งนี้แต่อย่างใดครับพรรค DPP นะครับซึ่งมีไช่อิงเหวินเป็นผู้นำเนี่ยกล่าวว่าเกาะแห่งนี้มีอธิปไตยที่เป็นอิสระแล้ว และก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีการประกาศอิสรภาพแต่อย่างใดครับทุกท่าน เพราะว่าอะไรครับนักทุนอิสรภาพเนี่ยอาจจะนำไปสู่สงครามก็ได้เหมือนกันทางด้านของนะครับคุณซือเจิ้นเฟิงอดีตประธานกลุ่มนะฮะ Formosa Alliance ซึ่งสนับสนุนการเรียกร้องเอกราชของไต้หวัน ระบุเช่นเดียวกับเฉินสุยเปียน ผู้นำไต้หวันคนก่อน ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินนะครับว่าตระหนักดีว่าเมื่อขึ้นสู่อำนาจเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่ไต้หวันจะประกาศเอกราชอย่างเป็นทางการเนื่องจากจีนเตือนอยู่เนืองๆว่าจะนำไปสู่สงคราม นายซือนะครับได้กล่าวว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยพรรค DPP ได้ให้สัญญากับกลุ่มผู้สนับสนุนอิสระแล้วก็กลุ่มแนวคิดสุดขั้วที่ว่าวันหนึ่งไต้หวันจะกลายเป็นประเทศคำสัญญานั้นมีขึ้นเพื่อเป็นวัตถุประสงค์ทางด้านการเมืองแม้กระทั่งอดีตหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติของไต้หวันชิวไอเจินก็ยอมรับว่ามันเป็นเป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้นะครับมันเป็นกลวิธีในการดึงดูดคะแนนโหวตจากผู้สนับสนุนเพื่อรักษาอำนาจการปกครองดังกล่าวนะครับก็สรุปแล้วเหมือนกับว่าใครที่อยากจะมาประกาศนะฮะว่าจะทำให้ไต้หวันเนี่ยเป็นอิสรภาพอย่างแท้จริงก็อาจจะทำได้ยากนะครับนักทุนเหมือนกับเป็นการเรียกคะแนนทางด้านของการเมืองเฉยๆครับและนี่ก็คือการเก็บตกข่าวเศรษฐกิจเกี่ยวกับไต้หวันแล้วก็จีนรวมไปถึงสหรัฐครับทุกท่านสวัสดีครับ